มันคุณสี
โอ้โห นี่นะครับสวนอาจารย์เปียกนะครับมันขุนศรีโอ้โหสวยงามมากๆเลย งดงามงดงามจริงๆแสดงว่าอันนี้ต้องมันเลย
ไม่มี
ใช้ปุ๋ยอะไรยังไงแบบเนี้ยครับ
ไม่มีเลย
โอ้ยปุ๋ยไม่ได้ใส่เลย
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกใหญ่ๆนี่นี่
อันนี้อันนี้ลูกใหญ่อ่ะ
นี่ไง
นี่นี่นี่
อันนี้เขียวเสวยรุ่นหลัง
นี่นี่โอ้นี่เขียวเสวย
อืม
แล้วอีกนานไหมครับเนี่ยกว่ามันจะกินได้นี่
นี่รุ่นหลัง อีกสองอาทิตย์ได้
สองอาทิตย์อืมนี่พันธุ์เขียวเสวย
นี่นี่รุ่นหลังนะเนี่ย
โอ้โห
นี่รุ่นหลังนะ
ครับ
ไม่ใช่รุ่นก่อนแต่รุ่นหลัง
อันนี้
อันนั้นต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายมุมนู้นอันนั้นลูกมันยังยังไอ้นั่น
ผม จะไม่มีสีใช่ไหม นี่เลยเดี๋ยว
ถอยลงมาถ่ายข้างล่างลาก
ได้ได้ครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับอาจารย์
งามยาก
งามเมืองย่า นี่เลยครับเรามาถึงต้นเลยนะ
นี่ไงลูกนี้จะ
สวนอาจารย์เปียกครับนนทบุรีนี่เอง
เฮ้ยพึ่งดีกว่า
พึ่งเหรอ รสชาติจะเป็นประมาณไหนอาจารย์
จริงๆลูกมันตกกิโลนึง
ตกกิโลหนึ่งแล้วก็
ประมาณนี้ลูกมันย่อม
แล้ว ถ้าเขาขายข้างนอกประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
เมื่อเมื่อก่อนนี้เซ็นทรัลขายร้อยกว่า
โอ้ ร้อยกว่าบาท
กิโล เพราะเมื่อก่อนนี้เจ้าของก็จะส่งที่เซ็นทรัลทุกสาขาเลย
อืม อืม
แล้วตอนนี้รู้สึกมันหายไปนะ เจ้าของก็อยู่ที่โคราช เขาเขาตั้งชื่อเองเขาแบบว่าเขา เขาอะไรอ่ะเพาะพันธุ์ออกมาแล้วมันลูกใหญ่ดีแล้วเขามาทำขยาย
อ๋อถึงบอกว่า
อันนี้มันจริงๆแล้วมันดังทางด้านนู้นนะ
ได้
แล้วเราผมไปทำข่าวเนี่ยแล้วเขาหันมา
โคราช เหรออ๋อแล้วอาจารย์ปลูกมากี่ปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วเนี่ยต้นนี้
อืม นี่งามเมืองย่า ถ้าทางจะมันไหมฮะ
มันก็มันนะ แต่มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
อ๋อ มันเขากินสุก
มันแข็งกินสุก
กินสุกอ๋อนี่ มีประเภทกินสุกนะครับ สุดยอดเลย โอ
อาจจะ
้
ตรงนี้น่าจะได้กิโล
ลูกนี้กิโลนึงนะแต่ยังไม่มีสีเนาะ
มันอยู่ในร่อง
อ๋อถ้าโดนแดดมันจะเป็นสี
ใช่
สีม่วงสีสีอะไรนะเนี่ย
ใช่ออกสีม่วง
สีสีม่วงอ่า สุดยอด วันนี้กับบรรยากาศสวนนนทบุรียังมีอะไรดีๆอีกเยอะ นี่ได้แล้ว
เป็นพวงพวง
อ่า ครับผู้ใหญ่ต้อย นี่ครับ
ลูกเท่าๆกันเนาะ
อ่าอันนี้ใหญ่กว่า
เทียบไปเนี่ย มันใหญ่
โอ้นี่นี่อันนี้ใหญ่กว่า นี่ ครับดอกไม้มันครับลูกนี้ครับแยกต่างหากเลยเรารายการบิ๊กแอ๊ดพาไปชมเคยไปถ่ายทำที่ สวนอาจารย์ต้อยนะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ต้อยที่อัมพวา อ่าเหมืองใหม่นะครับแล้วเราก็ มาเจอต้นตลับที่นนทบุรีครับวันนี้ครับ นี่รอสุกก็สุดยอดเลย
เหรอ
อ่าโอ้ตอนสุกอร่อย
เหรอผมว่า
ครับ
ผม
อาจารย์อาจารย์ไม่ชอบ
ผมกิน
สี
ครับ
ตอนนี้ก็สุกเนี่ย อุ้ยหล่นเลย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
จม
ปุ้มปุ้มอ๋อนี่ได้ลูกหนึ่ง มันจมเหรอพี่
จมฮะแก
มัน
อ๋อ
มันจะจม
แก่แก่จะจม
อ๋อผมก็รอมันจะลอยขึ้นมาจะถ่าย <laughs> เออมันกินได้ที่
ใช่ใช่ อืม
ครับ
คือแล้วแล้วแล้วแต่ไงถ้า
นี่มันสวนทุเรียนเหรอ
ถ้าเขาเขาเออพื้นดินกัดมันก็จะจะเล็กไง
ใช่พื้นที่จำกัด
เออ
เขาก็เอาเอาเป็นแค่มีช่องช่องน้ำว่างั้นเถอะ
น้ำอืม
ครับไปมีทุเรียนด้วยเหรอพี่
อ่ะทุเรียนเพิ่งเพิ่งลง
นะ
นี่เองเนี่ย เริ่มสุกแล้ว
โอ้โห สวยมากมากเลย
จะเก็บภูอยู่พรุ่งนี้อยู่
ครับ
นัดอยู่ตอนแรกว่าจะเก็บวันนี้ก็ไปทำ
นี่สินี่ก็หายากแล้วนะอาจารย์เสียงนกนี่นกอะไรครับเนี่ย
<laughs> นกกระจิบนะมั้ง
นกกระจิบเหรอเนาะ
นี่ดู
โอ้ยสุดยอดเลยลูกใหญ่มาก หอมชื่นใจเลย
ตอนแรกเขาจะเก็บวันนี้แหละเราก็บอกว่าไม่ว่าพรุ่งนี้ก็ได้ก็ยังอีกสองวันเก็บมาเดี๋ยวไม่เก็บ
อืมเดี๋ยวเข้ามาไม่ได้เลยอาจารย์
ได้มีอะไรเยอะแยะ
อาจารย์เปียกใจดีมากนะครับท่านผู้ชม หูลูกนี้สวยมากเลยอย่างกระทับทิม นี่นี่นี่
มันไอ้นั่นละโดนเจาะไปหน่อย
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับจากตะกร้อเลยครับสดๆนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด นี่ฮะธรรมชาติประเทศไทยโดยเฉพาะนนทบุรีนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ความสุข สุดๆ